เด็กๆนอนได้เลยค่ะ นอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันมีจะออกนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวมีซื้อขนมมาให้ตอนเย็นนะลูกนะ ดีไหม นู่นจีน่าอยู่ในนู่น อ้วนไปอยู่ในนี้ อ้วนมาแอบหลับตรงนี้ ลูกก็ไม่เลี้ยง <laughs> อาเพชรดูหันตามทำไมอ่ะ ก็หันตามสิมามี่ทำอะไรก็ไม่รู้เด็กพี่อ้วนก็ไม่สบายใช่ไหม พาพี่อ้วนพี่อ้วนมันไม่สบายครับ พี่อ้วนเป็นปอดอักเสบครับ อะอะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะนอนดีๆสิลูก ไม่รับเล็บนะแม่ของเก่งมามีรับเล็บนะ อีกกางเกงยีนมามีรับเล็บน่ะ พี่อ้วนหลับแล้วน้องเพชรได้หลับไหม ได้หลับไหม โอ้หลับหลับโอ้ โอ้โอ้เชาะโอ้เชาะโอ้เชาะ โอ้โหขอน้องเพชรนอนด้วยพี่โอ้โห ขอเพชรนอนด้วย ไม่เกี่ยวกัน อืม พี่น้องคะ ผมไม่สบายครับเนี่ย ผมไม่สบายดูหน้าคุณไม่สบายดิ มันมีหมดไปพันกว่าบาทแล้วเนี่ยฮะพาไปหาหมอ พาไปหาหมอคุณหมอที่ตูดมานะ ดูสิ แต่ก่อนนี่แก้มเต็มใช่หลังจากที่ไม่สบายนี่ก็โหดูดิ ผอมมากเลยดิโอ้แก้มตอบเลยเว้ย แก้มตอบเลยเว้ยว้าย ว้ายนี่น้องเพชรเจ้าเพชรพลอย พี่ลุงเรือง สงสัยจะต้องเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยจากพี่ลุงเรืองเป็นชัยชนะแล้ว ใช่ไหมจะได้ชนะโลกชนะภัยเอาไหมลูก ผมจะชื่อลุงเรืองชัยชนะนะครับผม ลุงเรืองชัยชนะครับ น้องเพชรพลอยชัยชนะครับ <laughs> นอนหลับแล้วนอนหลับปุ๋ยปุ๋ยรอหลับสนิทแล้วหมอมี่ก็จะออกข้างนอกบ้านแล้วล่ะ หมอมี่จะรีบออกข้างนอกบ้านแล้วล่ะหมอมี่จะไปที่สวนก่อนอันดับแรก เราจะไปถ่ายรูปดอกไม้กัน ยังไม่ได้ส่งลง YouTube เลยใช่ไหมอ่ะ ยังไม่ว่างเอาคลิปลงเลยทำแต่งานเลยเนาะโอ้โห พี่อ้วนไม่สบายมันมีทั้งเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว ตัวร้อนเป็นไข้ตัวร้อนเป็นไข้คืนก็ไม่ได้หลับได้นอน นั่งเช็ดตัวทั้งคืนเลย ดูสิเนี่ยดูคนดิโอ้โหแก้มลงตั้งเยอะเลยเนี่ย คุณหมอบอกอีกสองสามอาทิตย์ผมถึงจะหายครับผม ตอนนี้ก็พยายามที่จะไม่ให้ไข้ขึ้นนะครับ ใครบอกมามิไม่ไปบ้านโน้นบ้านนี้ก็เพราะว่ามามิต้องดูแลผมครับ แต่ถ้าผมหายเมื่อไหร่นะมามิก็จะไปหากันนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ลูกเรืองกับเจ๊พลอยด้วยนะครับ ผมไม่สบายแบบนี้ก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยครับกลางคืนครับ ต้องมาคอยนั่งเอาอกเอาใจครับผม กลางคืนผมก็ไม่นอนนะครับผมต้องให้มามิอุ้มทั้งคืนเลยครับผม อุ้มพาดบ่าทั้งคืนเลยครับเพราะผมหายใจไม่ออกนะครับ ปอดผมอักเสบครับผม ตอนนี้ก็เลยต้องตามใจครับผมดูน้องครับ ช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยถอดเสื้อออกแล้วแต่ว่า ถ้าไม่ใส่เชือกก็ไม่ได้นะครับ เพราะพวกผมเป็นแมวอ่อนแอใช่ไหมเนี่ยฮะ เจ้านายเนี่ยอ่อนแอไหม ใช่อะสิ เด็กติดเต้าขนาดเนี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องเพชรหลับแล้วหลับหลับข้างๆพี่เพชร เพชรเฝ้าใช่ไหม เฝ้าพี่อ้วนใช่ไหม หนูเฝ้าพี่ผู้หนูเฝ้าพี่เรืองค่ะ หนูเฝ้าเฮียเรืองก่อนค่ะ เฮียเรืองพี่ชัยชนะใช่ไหมคะ ชัยชนะนะคะหนูชื่อชัยชนะครับผม ดูดิแก้มลงเยอะโห ไม่สบายนี่แก้มเล็กลงไปเลยดูสิโห ไม่อ่องตองเลยอ่ะโหน่าสงสารจังเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เรืองกับเจ๊พลอยด้วยนะครับขอบพระคุณครับทุกคน